สวัสดีพี่น้องมาเด้อค่ะ กินข้าวปุ้น อันนี้เส้นบุกเด้อค่ะเด้อ ขนมจีนเส้นบุกลวกแล้วนะคะ นี่เลย ข้าวปุ้นน้ำยา ป่น น้ำป่นเส้นม่อนค่ะปลาเส้นม่อนกินกับพ่อใหญ่กินบ่หมดก็เลยมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกำลังอุ่นให้มันร้อนเพราะว่ามันไปอาบน้ำมาเนาะ นี่เลยขนมจีน2ห่อ เส้นบุก2ห่อนะคะ ลวกแล้วแบ่งกิน2รอบนี่เห็นบ่ เส้นมันใสดีขนาด น่ากินเลย ผักก็เยอะแยะ นี่เลย รอเดือดรอเดือด เสร็จแล้วพี่น้องน่ากินบ่ มาเด้อบาทเนี่ยมาเด้อ อันนั้นก็เลยอีกรอบนึงเนาะ ข้าวปุ้นเส้นบุกก็เลยอีกรอบนึงพ่อแม่น้อยเฮ็ดไว้เพื่อเลยนะคะ นี่เลยน้ำเยอะๆฉ่ำๆยั่วๆบ่หลายใหญ่ห่างพี่น้องน้องมาเด้อ หาส่ง มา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  โอ้โห ขอกลับข้างนะ มากินไม่ได้นะเพราะว่าเส้นมันอยู่เลยปากนะ นี่เลย เส้นนี่แซ่บค่ะ เข้าน้ำเข้าเนื้อจริง ถั่วฝักยาว ลูกโดด เส้นบุกเลิศมากพี่น้องแซ่บแซ่บ ใส่เหนียว กินบ่หมด ซื้อปลาแซลมอนมาแพ็คหนึ่ง4 ตอน พ่อใหญ่เฮ็ดให้กิน บ่หมดหมดกันสองคนสามตอนฮอดไปบ่หมด ก็เลยว่าเอาไว้เดี๋ยวจั่งสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นว่าซั่น ลูกโดดจักหน่อยก็นะ กินน้ำป่นต้องน้ำนองๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องมันจั่งแซ่บ ขึ้นดังจวด เส้นบุกน่ะแนมว่ามันหน่อย แต่ว่า อิ่มนานอิ่มดนกว่าเส้นข้าวปุ้นค่ะ เอาจริงๆ การกินเมนูสุขภาพ กับการกินคีโตเนี่ย เปลืองเงินพี่น้อง เปลืองเงินอีหลี เพราะว่าโดยมากคีโตก็จะเน้นกับข้าวเนาะบ่เน้นข้าวแต่ว่าอาหารสุขภาพก็เหมือนกัน เน้นกับข้าวบ่เน้นข้าวแต่ว่าบัดนี้แม่น้อยยังติดที่จะกินของให้มันแน่นท้องก็คือต้องกินบุกแทน บุกก็ถือว่าแพงอยู่นะคะ บุกถือว่าแพงอยู่ ถ้าเส้นแบบนี้ แบบแซ่บแบบนี้นะ ถุงหนึ่งกับ32โคนค่ะ แบบแซ่บเลยแต่แบบทั่วไปก็สิมี35 25 20 29แต่ว่ามันแตกต่างตอนนี้เวลาเฮามากินบัดนี้เฮาสิกินเมนูหยังถ้าเฮาสิกินเมนูข้าวปุ้นต้องเส้นนี้ถ้าเฮาสิกินเป็นก๋วยเตี๋ยวต้องอีกเส้นหนึ่งยี่ห้อหนึ่งถ้าเฮาสิกินเป็นผัดเส้นหรือว่าราดหน้าก็ต้องอีกยี่ห้อหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะคะส่วนข้าวบุกยี่ห้อใดก็เหมือนกันตามที่ลองเพราะว่ารสสัมผัสมันเป็นข้าวก็คือมันบ่ได้หลากหลายเหมือนเส้นเนาะตอนนี้แม่น้อยก็เริ่มสั่งเป็นเส้นสปาเกตตี้เส้นมักกะโรนีแบบก็เอิ้นหยัง low cost นะพี่น้อง low carbohydrate นะกำลังลองสั่งมาอยู่ค่ะยังบ่ถึงเดี๋ยวถ้าถึงแล้วแม่น้อยจะรีวิวให้เบิ่งนะคะเฮาสิมีหลากหลายทางเลือกเฮาก็สิบ่เบื่อในการกิน แต่ว่า แพงกว่ากับแพงกว่าอาหารธรรมดาทั่วไปก็นิดหน่อยค่ะ เพราะว่าอาหารทั่วไปแม่น้อยก็ยังซื้อปกติอยู่ เพียงแต่ว่าเพิ่มการซื้อเส้นบุกข้าวบุกมานี่ก็เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็เงินก็เพิ่มขึ้นอีกหน่อยนึง แต่ว่าถ้าแลกกับสุขภาพบัดนี้ กับการที่เฮากินแบบปกติทั่วไป บ่กินแบบนี้นะบ่กินเส้นบุกอิหยังข้าวบุกแบบ กินเหมือนที่แม่น้อยเคยกินที่ผ่านมา มารักษาเจ้าของแฮ่งยากบัดนี้ บัดมากินตัวนี้ มันง่ายบัดนี้นะคะ มันรู้สึกว่าเฮาดูแลตัวเองได้ดีขึ้นหลาย เอาจริงๆ ถ้าให้ดีเนาะ ถ้าพี่น้องมีกำลังทรัพย์ แค่พอเพียงพอนิดหน่อย กินแบบแม่น้อยดีกว่าค่ะ บ่ต้องมานั่งกังวลเรื่องสุขภาพ แม่น้อยนี่ หัวใจเซาเต้นแล้วนะคะเซาเต้นตูบๆตับๆล่ะ หลังจากกินตัวนี้มาได้ประมาณ2 เดือนกว่า ประมาณ2 เดือน 2 เดือนอาทิตย์หนึ่งหรือบ่ถึงนี่แหละค่ะ รู้สึกว่าระบบหัวใจบ่ตุบบ่ตกหลุม แต่ผลตรวจหัวใจแม่น้อยผิดปกตินะคะ แม่น้อยต้องได้กลับไปตรวจอีกค่ะ อาทิตย์หน้านะคะ อาทิตย์หน้างดน้ำตั้งแต่4 ทุ่มงดน้ำงดอาหารตั้งแต่4 ทุ่มนะคะ เพื่อไปตรวจใหม่ เพราะว่าผลตรวจหัวใจแม่น้อยพบการผิดปกติ หมอจะตรวจให้มันชัวร์อีกเทื่อนึงนะคะ ส่วนเบาหวาน แม่น้อยยังบ่ทันได้ฮู้เลยค่ะ เพราะว่าหมอยังบ่ได้ส่งใบนัดให้แม่น้อยไปตรวจ แต่แม่น้อยก็กินควบคุมมาก ก็ถือว่าน้ำหนักก็ลงแล้ว ลงหลายนะคะ บัดนี้น้ำหนักจะลงปุ๊บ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 เดือนแรกเนี่ยเห็นบ่เดือนแรกที่กินน้ำหนักจะลงปุ๊บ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 บัดนี้พอมาเดือนที่สองร่างกายย่านตาย ร่างกายย้านตายบัดนี้พี่น้อง น้ำหนักค้างเตออยู่ อยู่หม่องเก่า บ่ไปบ่มา เฮากินแบบนี้ปุ๊บ เฮากินแบบนี้เหมือนเดิม แต่น้ำหนักบ่ลง น้ำหนักค้าง แม่น้อยก็ตกใจ แม่น้อยก็ไปเบิ่งใน Google แล้วก็ไปสอบถามแฟนคลับผู้ที่เขาเป็นเบาหวาน ผู้ที่เขารักษาพบหมอ เขาบอกว่าบ่เป็นหยัง บ่ต้องตกใจแม่ สาเหตุที่มันเป็นแบบนั้น เพราะว่าร่างกายมันย้านตาย ผมก็เป็น ผมก็ฟ้าวหาหมอคือกัน หมอบอกบ่ต้องย้าน ร่างกายมันรู้สึกโตแล้วว่าเฮาสิเอาสิ่งดีๆเข้าร่างกาย หมอเปรียบเทียบให้ฟังเนาะ มันย้านตาย มันเลยหยุด มันน็อก เขาเอิ้นช่วงร่างกายน็อก มันน็อกเพื่อที่จะให้ร่างกายเฮาเนี่ยทำปฏิกิริยา มันสิเอาส่วนที่สึกหรอ มันไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออยู่ มันน็อก มันช็อก ร่างกายมันช็อก มันตกใจ บัดนี้พอมันอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว ทีนี้ก็เลยถามว่า เอ้า แล้วมันสิกลับคืนมาปกติแบบใด แล้วมันสิกลับมาลดลงเองได้บ่ หรือจั่งใด เขาบอกว่าเดี๋ยวมันลง หลังจากที่ร่างกายมันเซาช็อกแล้ว เซาย้านตายแล้ว น้ำหนักเฮาน่ะ มันก็สิลงวุบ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  บาดนี้มันก็สิไปอยู่ที่เกณฑ์ที่เฮา มาตรฐานของเฮา ที่เฮาพอใจแล้ว หลังจากนั้นเฮาก็ควบคุมอาหารให้มันอยู่คงที่ บัดนี้น้ำหนักเฮาก็สิคงที่ไปเลย แต่ว่าช่วงนี้แม่น้อยต้องเอาลงอีกนะคะ เพราะว่าหมอให้แม่น้อยเหลืออยู่ประมาณ 60 กว่านะคะ จากน้ำหนัก 89 นะคะ แม่น้อยต้องอยู่ประมาณ 60 กว่า ดังนั้นแม่น้อยก็ต้องเอาลงอีกนะคะ แต่ที่ถามมาหลายคน เพิ่นบอกว่ามันเป็นซุคน ร่างกายย้านตาย ร่างกายน็อก แต่ระยะเวลาที่ร่างกายน็อก หรือย้านตายเนี่ย แต่ละคนก็จะไว แต่ละคนหลังจากกินอาหาร ปรับอาหารแล้วเนี่ย 3 เดือน จั่งเจอก็มี ของแม่น้อยนี่เจอไว ก็คือร่างกายย้านตายไว กินมาแค่เดือนกว่าแล้วมาน็อกมัน แต่ว่าบ่ต้องย้าน มันแค่แตกต่างตรงที่ว่าร่างกายผู้ใดสิน็อกไวน็อกช้า อยู่ที่ร่างกายแต่ละคนและภูมิต้านทานแต่ละคนจะบ่คือกันเนาะค่ะ แต่มันเป็นผลดี นั่นถือว่าร่างกายเฮาเริ่มรับรู้แล้วว่าต่อไปเฮาสิบ่ได้มีอาหารขยะในร่างกาย เฮาสิดูแลร่างกายโดยกินอาหารที่เพียงพอและมีคุณค่าแค่ ต่อไปจั่งซี้ร่างกายมันก็สิ แบบอันนี้คือคำเปรียบเทียบอะนะคะ ร่างกายมันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆ หลังจากร่างกายน็อกปุ๊บ พอมันปรับตัวได้ปั๊บ น้ำหนักก็จะลงปุ๊บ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 เองนะคะ แสดงว่าเฮามาถูกทางแล้วพี่น้อง สู้ต่อไป ที่แน่ๆ ระบบการนอนแม่น้อย 3 ทุ่มหงายเงิบ ได้นักได้หนาแล้ว จากมื้อใดสิมีเรื่องเครียด อาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่ง คันนับนะ สินอนดึกประมาณ 5 ทุ่ม 6 ทุ่ม แต่ว่าส่วนมาก 2 ทุ่มกว่า 3 ทุ่มนี่พ่อใหญ่ก็ว่ามันหงายเงิบแล้ว ย่างมาซอมเมีย เมียตายแล้ว แล้วก็นอนหลับดี หลับลึก หลับแต่ว่าขี้ตะเว็นแหย่หัวยังนอนได้อีกนะ หลับดีมาก หลับสนิทน่ะ พอร่างกายเฮามันได้นอนเต็มที่แล้วนอนไว ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดีขึ้นนะคะ ถือว่าโอเค เกิดจากการเปลี่ยนแปลงการกินของเฮาแล้วมันก็เฮ็ดให้ร่างกายเฮามันปรับหลายๆ อย่างนะคะ สู้ๆ ให้กำลังใจสู่ผู้สู่คนค่ะ สู้ๆ ค่ะ เหลือผักเดี๋ยวไปกินรอบแลงกับเส้น ไปแล้วค่ะ รักจากใจนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ